สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องโมนาพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๊กจะมานำเสนอเกี่ยวกับอาหารเช้าในเยอรมันนะคะ ว่าติ๊กอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตที่นี่เนี่ย ตอนเช้าติ๊กทานอะไรเนาะ จริงๆ ติ๊กเป็นคนชอบอาหารไทยมากๆเลยนะคะ ชอบส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวขนมจีนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมีรสชาติที่เผ็ดแซ่บนะคะ เราก็กินมาทั้งชีวิตแล้วเนาะเราก็ชิน แต่อาหารเช้าเนี่ยยังไงยังไงติ๊กก็ขอเป็นอาหารแบบสไตล์แบบฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันเบาสบายท้อง จะให้มากินอาหารแบบเผ็ดรสจัดเลยในตอนเช้าก็กระไรอยู่นะคะ อ่า ติ๊กจะมานำเสนอว่าคนที่นี่เขาทานอะไรกันบ้างเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่ติ๊กชอบทานก็คือ ทาดา ขนมปังปิ้งค่ะ ที่นี่เรียกว่า toast นะคะ ก็คล้ายๆกับภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ติ๊กเนี่ยเป็นคนใส่ใจสุขภาพนิดนึงนะคะ ก็จะต้องมีอะโวคาโดด้วยเพราะว่ามีไขมันดีใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Apfelmus ก็คือเหมือนเหมือนแยมผลไม้ซึ่งทำจากแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบเพียวๆเลยนะ ก็คือแบบปราศจากน้ำตาลหรือถ้ามีก็คือน้อยมากอะไรเงี้ยค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะ ขาดไม่ได้นี่ก็คือเนยนะคะ ที่นี่เรียกว่า Butter นะคะ แล้วก็อันนี้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ ของโปรดเลยชอบ โอ้ อันนี้ก็จะมีชีส ชีสที่เนี่ยมีหลายแบบนะคะ แบบนี้ก็แบบแบนๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วก็มีชีสอีกตัวหนึ่งที่ติ๊กชอบมากนั่นก็คือมันเขียนว่า Ananas Mandel มันก็คือชีสตัวนี้เนี่ยโรยไปด้วย Ananas คือสับปะรด สับปะรดแล้วก็ อัลมอนด์นะคะ อือหือเห็นไหมเพื่อสุขภาพมากๆเลย รสชาตินี่อร่อย นุ่มอย่าบอกใครเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะชอบสลามิเนาะ สลามิมันก็เหมือนแบบไส้กรอกยาวๆเนาะ แต่ว่าติ๊กก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ และมีอีกตัวหนึ่งถาดา อันนี้ how is called in German Mona?
Salami.
This is not salami, actually. This is Leona, oder?
You're doing video.
อือหือถามลูกนะคะ เพราะลูกเนี่ยภาษาเยอรมันจะดีกว่าแม่ <laughs> ไม่เป็นไร แพ็กเกจตัวนี้มันเขียนว่า Mortadella Mortadella mit Pistazien นะคะ ก็รสชาติก็อร่อยใช้ได้นะคะ อืม แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย ติ๊กก็จะชอบดื่มเนี่ยค่ะ นมถั่วเหลืองเนาะ soya milk นะคะ เพราะว่าอย่างว่าแหละเพื่อสุขภาพแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำดื่มกากูลนะคะ อันนี้นำเข้าจากจากฮังการีนะคะ น้ำดื่มตัวนี้เนี่ยเพื่อสุขภาพอีกนั่นแหละ เพราะว่ามันจะมีก๊าซออกซิเจนเยอะนะคะ ช่วยในเรื่องอระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ มีรายงานว่ามีคนไม่สบายหลายคนดื่มน้ำดื่มตัวนี้แล้วมีการฟื้นฟูนะคะ ร่างกายฟื้นฟูแล้วก็ดีขึ้นติ๊กก็เลยคิดว่าโอเค มันเหมาะสำหรับช่วงนี้เพราะว่ามีโรคระบาดด้วยเนาะเราก็ต้องฟิตร่างกายเราให้ดีนะคะ โอ้ยติ๊กคุยมาเยอะละได้เวลาทานสักทีนะคะ วันนี้ติ๊กต้องลาไปก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนอยากทานอาหารเช้าอย่างเยอรมันไหมคะอ่าแล้วก่อนทานนะคะ คนเยอรมันจะพูดว่า Guten Appetit นั่นก็คือว่าทานให้อร่อยนะคะ อะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเยอรมันเนี่ยเป็นเมืองแห่งการอวยพรนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเพื่อนฝูงเดินทางไปโน่นไปนี่ก็จะมีการอวยพรตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ติ๊กขอลาไปก่อนนะคะ Guten Appetit ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อุ้ยใครอยู่ข้างหลังอ่ะ